ตั้งสสรเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ นะ อันเนี้ย เข้าทางของก้าวไกลเลย แล้วงานนี้จะกลายเป็นก้าวไกลกับเพื่อไทยร่วมสังฆกรรม จะแก้ แล้วก็ใส่บทเฉพาะกาลยังไงได้นะ ให้คดีทุจริตต่างๆนานาที่ทำก่อนหน้านี้ ให้เรื่องอายุความของคดีโกงเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ได้หมดนะครับ เช่นเดียวกันจะสอดไส้เรื่อง บั่นทอนทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์ก็ได้นะครับ
พวกเรา Top News ตั้งใจคัดสรรสินค้าคุณภาพดีมาเพื่อแฟนๆชาว Top News โดยเฉพาะนะครับ มั่นใจได้เลยครับว่าจะได้สินค้าดีมีคุณภาพแน่นอนครับ ซื้อสินค้ากับเราได้ทั้งของที่มีคุณภาพ แล้วก็ได้ช่วยสนับสนุน Top News ให้นำเสนอความจริงสู่สังคมต่อไปด้วยครับ
รู้ทันคดีโกงวันนี้ว่าด้วยเรื่องนายก ก้าวไม่ข้ามทักษิณ นี่เป็นโจทย์เป็นคำถาม เพราะสถานการณ์ในขณะนี้อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะ คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ นะอันนี้กลายเป็นภาพขาวดำไปเรียบร้อย เพราะว่ามีคดีที่กกต.เนี่ย จะดำเนินคดี151ด้วย แล้วนอกจากนี้ที่ศาลรัฐธรรมนูญนะ ก็สั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่อยู่คดีถือครองหุ้นสื่อ แล้วก็โอกาสการเป็นนายกรัฐมนตรีมาอยู่ที่คนคนนี้ตอนนี้ฮะ นายเศรษฐาทวีสิน โอกาสตอนนี้90 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็ว่าได้ แต่ นายกก้าวไม่ข้ามทักษิณหรือไม่ เพราะว่าคุณทักษิณชินวัตรเองประกาศจะเดินทางกลับบ้าน แต่ก็เลื่อนออกไปก่อน เลื่อนเพราะอะไร การเลือกนายกการตั้งรัฐบาลยังไม่แล้วเสร็จ อ้าวแล้วถ้าแบบนี้ ที่บอกว่ากลับบ้าน โดยไม่ต้องพึ่งอำนาจรัฐมาทำอะไรเกี่ยวกับคดีของตัวเองล่ะมันจริงหรือ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันฮะ สถานการณ์การเมืองในขณะนี้มี3 step ท่านผู้ชมฮะ ประเทศไทยการเมืองจังหวะ3 ช่า3 step step แรกเลือกนายก รอดูศาลรัฐธรรมนูญวันที่16แล้วหลังจากนั้น จะเลือกวันไหนประธานวันนอนัดนะ เลือกนายกตอนนี้ การเจรจา ขอเสียงจากสสจากสว ตอนนี้น่าจะได้314เสียงสสขึ้นไปแล้วตอนนี้ เห็นไหมฮะ314 บวก นี่เฉพาะสสนะเพราะว่า มีเพื่อไทยมีภูมิใจไทย มีพลังประชารัฐและน่าจะมีรวมไทยสร้างชาติ แล้วก็พรรคอื่นๆที่เขาแถลงข่าวกันไปแล้ว ตอนนี้น่าจะไปถึง314 บวก นะ จะบวกไปถึงไหน นั่นอีกเรื่องหนึ่งว่าสวจะโหวตให้เท่าไหร่แล้วจะมีพรรคการเมืองอื่นโหวตให้อีกหรือไม่ นะคุณเศรษฐาจะได้เป็นนายกหรือเปล่า นะ สมมุติว่าได้เป็นนายก พอโอกาสตอนนี้ 90% แต่เดี๋ยวจะมีรายละเอียดนะว่าจะมีปมอะไรที่อาจทำให้ ไม่ได้เป็น ถ้าเกิดคุณเศรษฐาเป็นนายกก็ตั้งรัฐบาล นะ ตั้งรัฐบาลคือ พรรคไหนร่วมรัฐบาลบ้าง ดูแลกระทรวงไหน นะสสกี่คนได้รัฐมนตรีกี่คน นะ9คนไหมต่อ1เก้าอี้รัฐมนตรี เพราะว่าดูจำนวนสสแล้วเนี่ย300กว่าไง รัฐมนตรีเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด35คน ก็หารเฉลี่ยก็ประมาณสักสัดส่วนใครมีสส9คน10คน1เก้าอี้รัฐมนตรี แล้วใครจะเป็นรัฐมนตรีบ้างนะก็คือพรรคบรรดาพรรคที่ยกมือให้นั่นแหละ นะไม่มีหรอกครับนิทานหลอกเด็กไอ้ประเภทที่ยังไม่ได้คุยกันแต่ยกมือให้ไปก่อนนะตั้งรัฐบาลนี่ step 2 step 2เนี่ยไม่วุ่นวาย เพราะจริงๆจบมาตั้งแต่ step แรกแล้ว ในโลกความเป็นจริง ดูถัดไป step 3ทีนี้ happy ending หรือยังมีรัฐบาลแล้วประเทศเราจะได้เดินหน้าแล้วโอ้ยศิวิไลเป็นรัฐบาลสลายขั้ว วาซานเขาเรียกว่าวาซานนะฮะ มันจริงหรือเปล่านี่ทีนี้ แม้ว่าก้าวไกลไม่ได้ร่วมรัฐบาล ก้าวไกลไม่ร่วมรัฐบาลแน่นอนนะแต่ หลายเรื่องที่เพื่อไทยประกาศจะทำ ก็คือสิ่งที่ก้าวไกลประกาศว่าจะทำ อันนี้อันที่หนึ่ง แล้วอันที่สอง นะ นโยบายที่พรรคเพื่อไทยประกาศ ว่าจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้ ประชุมครม.ครั้งแรกเป็นวาระหลักเลยเดินหน้าทำประชามติเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ ตั้งสสรเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ นะ อันเนี้ย เข้าทางของก้าวไกลเลย แล้วงานนี้จะกลายเป็นก้าวไกลกับเพื่อไทยร่วมสังฆกรรม แดงคือเพื่อไทยส้มคือก้าวไกลไม่ได้ร่วมรัฐบาลนะแต่ร่วม แก้รัฐธรรมนูญเขียนรัฐธรรมนูญใหม่แน่นอน เห็นไหมฮะแล้วปมของเพื่อไทยคืออะไร มันจะมีปมเรื่องคดีโกง ปมเรื่อง คุณทักษิณหรือเปล่าซ่อนอยู่ด้วยหรือเปล่า นี่คือข้อสงสัยของสังคม ส่วนปมของก้าวไกลล่ะแน่นอน ปมเกี่ยวกับเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์ ปมเกี่ยวกับพระราชอำนาจพระราชสถานะ ที่นายพิธา
ถึงเวลาครับที่พวกเราต้องเผชิญหน้า
แถลงในรัฐสภาตอนถูกเสนอชื่อเลือกนายก
ปัญหาใหม่อย่างมีวุฒิภาวะ
แล้วบอกไม่ลดเพดานไม่พอยังพูดเรื่อง
แก้ปัญหาที่ต้นตอด้วยการยุติการนำสถาบันพระมหากษัตริย์มาเป็นประเด็นการเมือง
จะจัดวางพระราชสถานะพระราชอำนาจ อันนั้นน่ะคือในรัฐธรรมนูญเลยครับ
แล้ว กุศโลบายเพื่อที่จะ
เห็นไหม แล้วเรื่องมาตรา112ที่บอกว่ามันแก้ไม่ได้มันขัดรัฐธรรมนูญมาตรา6สถาบันพระมหากษัตริย์ผู้ใดไม่อาจล่วงละเมิดได้แต่ถ้าไปแก้แตะมาตรา6ได้ ล่วงละเมิดได้แล้วทีนี้ นี่ การเขียนรัฐธรรมนูญใหม่จึงเป็นสมรภูมิใน step ที่3ที่ จะนำไปสู่ความขัดแย้ง อย่างรุนแรง นี่คือสิ่งที่ต้องจับตามองถัดไปถ้าเกิดว่ามา step แรกผ่าน มา step 2แล้วก็ไป step 3จะไปมีเหตุในช่วง step 3แน่นอน นะ เดี๋ยวจะมีรายละเอียดต่อว่ามันจะเป็นปัญหาได้อย่างไร แต่นี่คือการเมือง3 step ที่กำลังจะเกิดขึ้น ถ้าไม่อยากให้เกิดนี้ก็ต้องย้อนกลับไปว่าไม่เกิดนี้ไม่เกิดนี้ คุณเศรษฐาได้รับเลือกได้ไหมนะในที่ประชุมรัฐสภาในอีกไม่กี่วันข้างหน้า นั่นน่ะต้องรอดูว่าสวว่ายังไง เห็นไหมดูถัดไปทีนี้ นี่ ไอ้ step 3ที่ว่าเนี่ยคือฉีกรัฐธรรมนูญ แต่ฉีกแบบนิ่มๆเพราะว่าต้องไปทำประชามติก่อน ต้องถามประชาชนก่อนว่าเราจะเขียนใหม่ทั้งฉบับ นะตั้งสสรเอาไหม ก็เกิดคำถามว่ามันต้องมีกรอบไหมว่า ต้องคงหมวดไหนไว้ห้ามแตะเช่นหมวดสถาบัน อันนี้นะจะเป็นกรอบเป็นหลักประกัน แก้รัฐธรรมนูญทำได้อยู่แล้วครับแต่มันต้องเป็นไปตาม ช่องทางที่อยู่ในรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน เพื่อไทยกับก้าวไกลร่วมกันเลยถือคนละข้างดึง นะ แต่ต้องทำประชามติแล้วประชามติเขาก็มั่นใจไง พอเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา เห็นไหมฮะเพื่อไทยก้าวไกลโอ้จำนวนสสรวมกันเกินกึ่งหนึ่งนะก็มั่นใจว่าประชาชนคงจะเอาด้วย เห็นไหมแล้วประชามติรณรงค์ทีนี้ ตอนเลือกตั้งจำได้ไหมพรรคก้าวไกลรณรงค์ว่ายังไง เรื่องแก้112จะทำให้สถาบันมั่นคงสถาพรขึ้น แล้วจริงไหมไม่จริงครับ เพราะว่าเนื้อหามันปรากฏชัดเจนไม่ได้ทำให้สถาบันมั่นคงสถาพรขึ้นตรงกันข้าม ไปลดการคุ้มครองสถาบันพระมหากษัตริย์ ลดโทษให้กับคนที่จาบจ้วงล่วงละเมิด เพิ่มข้อยกเว้นให้คนทำผิดได้ด้วยซ้ำ เห็นไหมฮะนั่นคือความเป็นจริงทางการเมืองในบ้านเรา มันยังมีนักการเมืองที่เวลาไปหาเสียงพูดแบบหนึ่งแต่ความจริงเป็นอีกแบบหนึ่ง แต่ มีเรื่องอื่นไปทำให้ประชาชน ลงคะแนนให้ แล้วนำมาสู่การอ้างทีหลัง เพราะฉะนั้นประชามติจะเป็นอีกหนึ่งสนามที่ ขัดแย้งรุนแรงอย่างแน่นอนแล้วการที่จะแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยฮะสวสมชายแสวงการ ชี้เลยนะเพื่อไทยดันแก้รัฐธรรมนูญฉบับปราบโกง แฝงเจตนาพาทักษิณกลับบ้านโดยไม่ติดคุกยิ่งร้ายแรงกว่าแก้112จริงๆคุณทักษิณเนี่ยที่ว่าจะกลับมาจะกลับมาจะกลับมาจริงหรือเปล่ายังไม่ทราบจะกลับมาเมื่อไหร่ยังไม่ทราบ แต่ที่แน่ๆเมื่อจะแก้รัฐธรรมนูญเนี่ย มันสามารถสอดไส้ใส่อะไรไปได้สารพัดอย่าง เพราะมันคือกฎหมายสูงสุด จะแก้ แล้วก็ใส่บทเฉพาะกาลยังไงได้นะ ให้คดีทุจริตต่างๆนานาที่ทำก่อนหน้านี้ ให้เรื่องอายุความของคดีโกงเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ได้หมดนะครับ เช่นเดียวกันจะสอดไส้เรื่อง บั่นทอนทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือจุดอีกจุดหนึ่งที่สังคมต้องสนใจหลังจากนี้ นะแล้วถัดไป นะ เกมการเมืองทั้งหมดเนี่ยมันสะท้อนอะไร นะอันนี้คือบทวิเคราะห์ คอลัมน์ของประชาชาติเดิมพันการเมืองของพรรคทักษิณ ท่านผู้ชมย้อนกลับไปเนี่ยภาพนี้คุณทักษิณทำท่าอย่างนี้ คือ เป็นผู้กำหนด เกมการเมืองของพรรคการเมืองบางพรรค คุณทักษิณ4 ครั้งก่อนหน้านี้ ที่เคลื่อนไหวเพื่อประโยชน์ทางการเมืองของตนเอง คงจำได้ สมัยนปช. ปี 52-53 เคลื่อนไหวเพื่อกดดันนะ ออกมาขับไล่ รัฐบาลประชาธิปัตย์ที่ตนเองสั่งไม่ได้บงการไม่ได้ นะนปช.ออกมา มีทั้งการถวายฎีกามีอะไรต่อมีอะไรมีการใช้วาทกรรมนะไพร่ไล่อำมาตย์ นะล้มประชุมอาเซียนต่างๆนานา จนในที่สุด เลือกตั้ง ได้คุณยิ่งลักษณ์มาเป็นนายกสำเร็จคุณยิ่งลักษณ์ได้เป็นนายกทักษิณคิดเพื่อไทยทำยิ่งลักษณ์เป็นนายกบุญทรงติดคุกทีหลัง เพราะไปโกงจำนำข้าวกัน แล้วขับเคลื่อน นิรโทษกรรมสุดซอยเพื่อใครก็เพื่อนายทักษิณชินวัตรอีกนะ
แล้วฝั่งนี้ไม่ประชุม
นิรโทษกรรมบวกกับคดีทุจริตได้ด้วย นะ คนฆ่าคนโกงคนเผาได้ด้วยกปปส.ออกมาชุมนุม โอ้โหเป็นประวัติการณ์นะทั้งในกรุงเทพและในต่างจังหวัดมากที่สุดเป็นประวัติการณ์ ในที่สุดกฎหมายก็ ไม่สามารถผ่านไปใช้บังคับได้ แล้วก็รัฐบาลยิ่งลักษณ์ก็พ้นไปเพราะว่าไปย้ายเอื้อญาติ แล้วคุณยิ่งลักษณ์ก็ถูกดำเนินคดีทุจริต เรื่องจำนำข้าวละเว้นการปฏิบัติหน้าที่แล้วคดีอื่นๆอีกหลายคดีเลยตอนนี้ นั่นคือ step ที่2อะไม่สำเร็จอีก ที่อยากจะกลับบ้านเนี่ย ครั้งแรกใช้นปช.แล้วก็พี่น้องแจวเรือพาผมข้ามฝั่งแล้ว คงจำได้ แต่ในที่สุดไม่สำเร็จกปปส.
ออกมายุคยิ่งลักษณ์ ไม่สำเร็จอีก นะฮะ ถัดมา เลือกตั้ง คงจำกันได้ปี 62 พรรคทสช.ก็คนของเพื่อไทยเดิมอะไปตั้งพรรคนี้และสุดท้ายเสนอชื่อบุคคล ที่ใกล้ชิด สถาบันเบื้องสูงแล้วสุดท้าย ขัดรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยยุบพรรค นะทสช.ยุบพรรค ไม่สำเร็จอีกทีนี้ เห็นไหมฮะเพื่อไทยเป็นฝ่ายค้านมาในยุคที่แล้วเห็นไหมฮะ นั่นก็เพราะอะไรล่ะถึงทำแบบนั้น เล่นกับอะไร แล้วสุดท้ายล่าสุด หลังเลือกตั้งครั้งล่าสุดเพื่อไทยหันมาใช้วิธีจับมือข้ามขั้ว ล่าสุดจับกับภูมิใจไทย แล้วก็จะมีพรรค พลังประชารัฐและอาจจะมี รวมไทยสร้างชาติตามมาด้วยครั้งนี้จะสำเร็จหรือเปล่า น่าสนใจใช่ไหมฮะการเมืองไทยแต่ทั้งหมดมันสะท้อนอะไร มันคือเดิมพันการเมือง ของพรรคทักษิณ เพราะตอนนี้พรรคเพื่อไทยเป็นพรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเป็นคนกำหนดเงื่อนไข ถ้าจัดตั้งไม่สำเร็จค่อยเป็นพรรคลำดับถัดไป สะท้อนว่าการเมืองก้าวไม่ข้ามทักษิณ เพราะทักษิณ ถ้าไม่เกี่ยวกับการเมืองการกลับบ้านกลับมาแล้ว ถูกไหมฮะ แล้วมันจะเข้าตารางแบบนี้อีกหรือเปล่าตั้งแต่สมัยทักษิณมาสมัครเป็นนายกเป็นนอมินีนายกนอมินีสมชายวงศ์สวัสดิ์นะฮะแล้วก็มายิ่งลักษณ์ แล้วคนถัดไป ก็จะเป็นคุณเศรษฐาทวีสิน ก้าวไม่พ้นทักษิณหรือไม่ คงจำได้ช่วงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เป็นผู้บริหารประเทศเนี่ย เคยเห็นวงวานว่านเครือชินวัตร ไปบริหารพรรคเพื่อไทยไหม ยามใดที่เป็นฝ่ายค้านเคยเห็นเข้าไปดูแลไปนั่งรับผิดชอบในตำแหน่งหรือไม่ แต่เวลาที่จะได้เป็นรัฐบาลเนี่ย นะก็จะมีโอกาสเข้าไปอยู่ในตำแหน่งสำคัญ นั่นแสดงว่าก้าวไม่พ้นทักษิณหรือไม่ แล้วคุณเศรษฐาทวีสินทีนี้ นี่จะได้เป็นนายกหรือเปล่า กระดุมเม็ดแรกจาก3เม็ด3สเต็ปเมื่อสักครู่นี้นะดูถัดไปฮะ คุณเศรษฐาทวีสินเนี่ยถูกเสนอชื่อแน่นอนแต่สวสสเลือกถึง375หรือเปล่า มีโอกาสสูงมากที่จะถึงฮะแต่ก่อนหน้านี้จะเห็นว่าคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ ออกมาเปิดโปง วางแผนภาษีหรือโกงภาษี แสนสิริก็ชี้แจงนะเป็นการซื้ออย่างถูกกฎหมายและธรรมาภิบาล คุณเศรษฐาก็ยืนยันไม่ได้เป็นแบบที่คุณชูวิทย์อ้างแล้วฟ้องคุณชูวิทย์เรียกค่าเสียหายด้วย500 ล้าน แล้วคุณชูวิทย์ก็ถูกแฉกลับด้วยว่าตัวเองก็เคยทำแบบนั้น ชูวิทย์เคยทำหรือไม่ไม่สำคัญอยู่ที่ว่าไอ้การทำแบบนี้ มันเป็นบรรทัดฐานที่ยอมรับได้สำหรับคนที่เป็นนายกจริงหรือ นี่สว จะมีการอภิปรายเรื่องนี้ด้วยหรือไม่ ในการซักถามก่อนลงมติ ดูถัดไปอีกมีอีกหลายประเด็นฮะ เรื่องธรรมาภิบาลในการบริหารธุรกิจนี่ สมัยโครงการในเครือของแสนสิริ นะสะพานแสนสำราญ นะแต่คนใช้ไม่สำราญเพราะต้องเสียตังค์มอเตอร์ไซค์10 บาทรถยนต์20 บาท ทั้งที่มันเป็นถนนภาระจำยอม สะพานสาธารณประโยชน์แต่กลับมีการตั้งด่านเก็บเงิน แล้วตอนนั้นแสนสิริผู้บริหารก็คือคุณเศรษฐาทวีสิน นี่ฮะ อยู่ใน เอกสารอยู่ในแผนผังที่ยื่นขอนะ ก่อนที่จะอนุญาตก่อสร้าง อยู่มาตั้งแต่ต้นนะฮะแล้วเริ่มเก็บตังค์เมื่อไหร่ นะสร้างเสร็จแล้ว นะปี58เป็นต้นมาเริ่มเก็บ ตอนที่ยื่นเอกสารขอจดภาระจำยอมตั้งแต่ปี56มีถนนภาระจำยอมอยู่ตั้งแต่ต้นความหมายก็คือต้องยอมให้คนผ่านโดยสะดวกไม่ไปเก็บตังค์ แต่มาเก็บตังค์ปี58เป็นต้นมา กี่ร้อยล้านแล้ว ยังไม่มีการเปิดเผยคุณเศรษฐาไม่เคยชี้แจงเรื่องนี้เลย ว่าบอกว่าเป็นนักธุรกิจที่อยากจะทำเพื่อส่วนรวมแต่ตอนที่บริหารแสนสิริอยู่เหตุใดจึงปล่อยให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแล้วจนถึงวันนี้ยังสู้คดีอยู่นะฮะยังอุทธรณ์คำสั่งกทมอยู่และ ยังไม่เคยเปิดเผยเลยว่าเงินเก็บไปเท่าไหร่แล้วจะคืนมาให้ประชาชนเมื่อไหร่ เพราะเท่ากับว่าเก็บไปโดยมิชอบสิ ไม่มีอำนาจให้เก็บได้ แล้วเงินไปไหน จะเอามาคืนหรือเปล่า ไม่เคยชี้แจงเลย เป็นบรรทัดฐานที่ยอมรับได้หรือไม่ สำหรับคนที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรี นี่อีกเรื่องหนึ่งนะที่น่าจะมีการซักถามกัน แล้วก็นโยบายที่ประกาศล่าสุดฮะเพื่อไทยประกาศเดินหน้านะ จ่ายเงินเข้ากระเป๋าดิจิตอลวอลเล็ต เนี่ยนี่จะใช้เงินประมาณ 550,000 ล้านนะครับสำหรับโครงการนี้แจกเงินหมื่นเข้ากระเป๋าดิจิตอลวอลเล็ต แต่โลกความเป็นจริงทำได้ไหม ทำไมต้องมากระพืออีกรอบนึง เพื่อลดกระแสหรือเปล่า เพราะกำลังจะเลือกนายกกำลังจะตั้งรัฐบาล งบประมาณปี67 3.3 ล้านล้าน เอาไปใช้ในกระทรวงทบวงกรมต่างๆปุ๊บนะก็จะเหลือพื้นที่อยู่ประมาณสัก200,000 ล้านเท่านี้ เหลือน้ำอยู่200,000 ล้านในตุ่มเนี่ย ที่เหลือแล้วเอาไปใช้หมดแล้วแล้วไอ้3 ล้านล้านเนี่ยคือกู้มาแล้ว590,000 ล้านนะ เงินกู้อยู่ในนี้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นมันเหลืออยู่แค่200,000 กว่าล้าน จะเอาไปเติมอะไรอีกอะ โครงการต่างๆไม่ได้มีโครงการเดียวด้วยซ้ำโครงการในกระทรวงศึกษาในกระทรวงมหาดไทยอีกหลายโครงการโครงการหาเสียงอื่นๆ200,000 ล้านไปจะเติมเต็มได้ยังไง โครงการนี้โครงการเดียวใช้500,000 กว่าล้าน นี่คือโลกความเป็นจริง แล้วทำได้จริงหรือเปล่าถ้าทำได้จริงต้องกู้ครับ แล้วกู้มามันจะกระทบยังไงกับเศรษฐกิจกับฐานะการเงินของรัฐบาล เพราะฉะนั้นนี่อีกหนึ่งปมฮะ นโยบายประชานิยม มาแล้วจัดเต็มทีนี้ นะเพื่อหวัง ลดกระแสการเมืองเพื่อหวังสร้างความนิยมระยะสั้น แต่จะสร้างความระทมระยะยาวให้กับลูกหลานหรือไม่ แล้วดูถัดไปอีกนะฮะ นโยบายที่จะกระตุ้นเนี่ยคือมันขัดกับ คนที่ดูแลนโยบายการเงินอยู่ ก็คือผู้ว่าแบงค์ชาติดร.เศรษฐพุทธ เน้นย้ำเลยเรื่องนโยบายประชานิยมช่วงนี้ไม่เหมาะสมฮะนั่นคือผู้ว่าแบงค์ชาตินะฮะ แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยท่านเคยพูดด้วยซ้ำเรื่องการแจกเงินหมื่นเนี่ยนะแจกเงินคนรวยด้วยเป็นการประชานิยมเหวี่ยงแหเพิ่มหนี้เครดิตประเทศเสี่ยง นี่คือวาทะของผู้ว่าแบงค์ชาติ แล้วสวนทางกับนโยบายที่พรรคเพื่อไทยโดยนายเศรษฐาเป็นตัวนำประกาศเอาไว้ ทั้งหมดนี้มันจะเป็นประเด็นปัญหาที่ทำให้คุณเศรษฐาไปไม่ถึงฝั่งฝันหรือไม่ แล้วถ้าเป็นนายกแล้วตั้งรัฐบาลแล้วจะก้าวไม่ข้ามทักษิณอีกจริงหรือเปล่า